โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้แหละครับเราอยู่กันในเกม Arena Breakout นะฮะ หลังจากที่เขาเปิดในส่วนของเซิร์ฟไทยแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะฮะในวันนี้นะครับก็คือวันที่ 14 กรกฎาคม 2023 นั่นเองนะครับ หลายคนบอกว่าพี่ทำไมมันเล่นไม่ได้สักทีเขาเปิดตอนบ่าย 2ครับไอ้น้องเขาเพิ่งจะเปิดนะ เปิดทั้ง iOS และก็ Android เลย ยังไงก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยพีซก็จะมาเล่นโชว์น้องๆสักหน่อยหลังจากที่พี่ก็ว่าเล่นเกมนี้ซ้ำมาหลายครั้งแล้วพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะน้องๆนะ มาเราจะมาเล่นแบบโชว์ god โชว์ตึงให้น้องๆดูหน่อยละกัน <laughs> Let's go boy เชดพี่โคแม่งยังตรึงอะตรึงจัดตรึงเปี้ยเลย โคโนนโคตรึง รอมันโหลด map ก่อนนะมันโหลด map นานแท้
Welcome to Corona, rookie.
มา ว่ามาว่านี่พี่ก็ แบบว่าข้าม
This is what we call the Dark Zone.
สคริปต์ tutorial ไอ้ที่มันแบบว่าน่า
It looks like more than you used to.
รำคาญไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ พี่ก็จะมาเล่น
Let's get through this tour first,
โชว์น้องๆสักหน่อยว่าใครมัน เจ๋งกว่ากัน
talk about your training. Supplies are scarce in the Dark Zone. I'll teach you how to find what you can.
เอาว่าเอาว่าอันนี้มันให้เราทำอะไรอันนี้เป็นเข็มทิศโอ เคกดดูเข็มทิศเฉยๆไป
I've marked the location of some medical supplies for you.
เลยซื้อกุ้ย
Use your compass to track.
นี่เดินตามทางไปก่อนนะครับน้องๆ มีอะไรหรือเปล่าตรงนั้นน่ะไม่มีเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
Here's the first aid kit.
มองไป ที่ปุ่ม
Open it and look inside.
ปฐมพยาบาลประจำวันแล้วกดแตะปุ่มเก็บของโอเค very nice bro เฮ้ยมีของอะไรขึ้นมาด้วยอ่ะคนดู ตรึงเกินปุยมุ้ยน่ะอันนี้ยานะฮะคนดูนะเก็บยาใส่กระเป๋าก่อนนะครับแล้วก็ดูอีกอันนึงอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อโอเค
Good.
very good
Let's move to the extraction point.
ไปทีนี้เราเดินไปก่อนนะฮะ
I've marked the direction on your compass. Get moving.
ชีตอะไรวะ
Enemies ahead. Slow down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปตามทางก่อนนะฮะ โคโนนโคตรึงเฮ้ยเจอศัตรู
Contact! Fire!
เฮ้ย
Good work.
ทำไมพี่เลิกแท้
Head to the extraction point.
เลิกลักแท้
The red smoke shows the extraction.
เอาละโอเคให้ไปที่จุดควันสีแดงใช่ไหมจุดถอนกำลังนะท่านผู้ชมนะโอเค
To evacuate, stay nearby and wait.
very good boy มันก็จะมีแบบ reload ร้าน
Remember, extraction is our ultimate goal.
Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยกดนะท่านผู้ชมนะ
Dying out here is pointless.
ประมาณ 10 วินะครับ ถึงจะออกได้เขาเรียกว่า dis ออกแบบ dis เหมือนเล่น WarZ คนดูนะโคตรโคตรตรึงนี้ปฏิบัติการเสร็จสมบูรณ์ โอเค กดออก map นะฮะ Very nice bro
You know a thing or two about
เอาว่าเอาว่านี่ออกมาแล้วนะครับ
We can work together
เป็น หน้าตาล็อบบี้นะเราก็กดตามที่มัน
once you're done training.
tutorial ได้เลยนะครับ ช่วงแรกมันจะสอนเราแบบว่าเอาของออกจากตัวยังไงใส่
Giving you an Uzi. Equip the chest rig I've prepped for you.
สายโยงบ่าใส่กระสุนอะไรอย่างงี้ยังไงนะฮะสายโยงบ่าก็เหมือนกระเป๋าเรานะแต่มันจะเป็นแบบซองใส่แบบพวกอุปกรณ์ยุทธภัณฑ์อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระเป๋าเป้นะ
Tap the button to transfer everything in your backpack to your storage.
อันนี้เราไว้ ใส่ของนะท่านผู้ชมนะพวกของที่เราโดมาได้หรือว่าจะเอาของไปอะไรอย่างงี้นะครับ
You did well in the training.
เอาว่าคนดูมันให้กดไปที่ภารกิจนะฮะ
Make this
แล้วก็ทำภารกิจ นะครับ มันบอกให้เราคืนตู้เซฟ
You'll be helping out a friend.
1 ตู้โอเค
Be too risky.
ไม่มีปัญหาครับ
All right, operator, we're just about ready.
พี่ชายไปเข้าครับโคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายนะครับลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะสำหรับใครที่แบบว่าจะเข้าไปซื้อไปอะไรนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยนะฮะน้องๆนะ พี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรเท่าไหร่หรอกนะคนดูนะ
Our objective this time is to recover something valuable.
เอ๊ะบวย มาว่ามาว่า let's go
I've marked the direction of the objective. Use your compass.
โอเค เฮ้ว้ายไปเลยครับคนดู
Track your destination with the compass.
โอเคนี่มันกำลังสอนเราอยู่นะครับว่าจะอะไรยังไงนะครับคนดูนะ
Open the safe to get the valuables.
Return โอเคขึ้นไปด้านบนเนาะเก็บตู้เซฟสินะ Very good boy โคโนดโคตรึง
Items with a gold background are worth good money.
เก็บมาเลย เด็กครับ
Take the mission item, something's up.
มันจะมีอะไร ยากเท่าพรีอีกแล้วนะพี่ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ดอก
Let's look around. Look around and pinpoint where the sound is coming from.
โอเค เฮ้ย
Let's head in the direction of the sound.
อะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะเมื่อกี้นี้เราเห็นแวบๆนะ ใจเย็นเพื่อน
Looks like there are other operators
เอาว่าพี่โคแม่งยังตรึงนะพี่โคแม่งยังตรึง โอเค ไปข้างบนครับที่ นี่
Keep an eye on the sound waves and stay hidden.
เอาว่ะเฮ้ยเราได้ยินเสียงปัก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 แถวนี้เลยนะ คนดูนะยิงกันเฮ้ยโอ้โหเจอคน
When the time is right,
คือ scope no ตึง no ยิง
dog eat dog world out
นี่เป็นไงล่ะพี่โคแม่งยังโหดตึงตรึงอย่าง <laughs> โคโนดโคตรึงครับพี่ ไปเลยจ้าเก็บของกดทรัพย์สินครับ เก็บมาครับอันนี้ปืนอะไรอ่ะ เอ้ยเก็บมาก่อนคนดูไม่ต้องสนแล้ว
His armor is better too.
ครับปืนอะไรเก็บไปก่อนนะ
Put it on.
เก็บไปก่อนแล้วค่อยคุยทีหลัง
Mission complete,
นะครับน้องๆ
plus a little extra.
โอเคอันนี้ย้อน
Mark the extraction point and move to evacuate.
อ๋อเป็นการแบบว่า ซื้อของนะครับ สุสาน เฮ้ยไม่ใช่สุสานนี่ทะเลสาบทำเครื่องหมายก่อนนะครับ โอเคย้อนกลับไปเลยซื้อโกย ไปที่จุดถอนกำลัง go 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 let's move out
The first rule of the Dark Zone: you evacuate, you win.
ไปจ้า วิ่งเลยเด็กครับทันทีนี่คนดูนะ มาว่ามันให้ไปตามทางนี่เลยนะฮะท่านผู้ชมนะ
Some enemies like to hide out near the extraction,
อันนี้พี่ก็เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะท่านผู้ชมนะเป็นแบบว่า
waiting to ambush.
Snapdragon 888 นะครับ RAM 16 GB ROM 512 นะฮะน้องๆนะพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ดอกเพราะว่าของพี่มันโคตรโหด
Ambush!
ไปเลยเด้โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเจอยิง เจอยิงบอกคนดูทำไงดี ยิงสักหน่อยยิงคืนเนี่ยครับเจอยิงก็ต้องยิงคืน พี่โคกโนตรึงโนก็อตมาแล้วต้องฮิวเลือดสักหน่อยแล้วดูจากทรงพระรัตนตรัยที่จริงพี่เล่นไอ้ cutscene นี่เป็น10 รอบแล้วนะคนดูนะ ใครบอกว่าพี่จำไม่ได้ <laughs> จำได้หมดนะครับน้องๆ พี่ก็ไม่อยากจะมูเท่าไหร่หรอก ไปว่าโอเค very good กินยาสักหน่อย เอ๊ะบัว
The effects are inevitable,
เอาล่ะกินยานะฮะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เราไปกันเลยดีกว่า
and they're there in a pinch.
เดี๋ยวจะตุยเย่กันก่อนนะฮะ
Keep moving toward the extraction point.
ไปครับ เมื่อกี้นี้เพิ่งกินยาพารามาอันนี้จุดถอนกำลังนะท่านผู้ชมนะมาที่จุดถอนกำลังโอเค ทีนี้เราถอนกำลังได้เลยนะจ๊ะ very good very good nice สิวิ เชดพี่โคโคตรึงโคตรโหดโคตรก๊อตโคตรอันตรายอ่ะพี่ ถอนกำลังเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็รอออกนะฮะ
Not bad. You got some nice loot too. Remember, now you can claim your mission rewards.
โอเค โจบิโอนี่ภารกิจนะครับภารกิจกดรับภารกิจก่อน ให้ เรียบร้อยนะฮะ
Every mission in the Dark Zone makes you stronger.
โอเค
They also come with a reward for your efforts.
กดย้อนกลับครับ
I'm going to introduce you to a medic.
very good
You'll be seeing her a lot, so try not to.
เก่งมากเพื่อน โอเคปลดล็อกนะครับไปต่อแล้วก็กดเข้านะ
Greetings, I'm Evita.
ครับ
I don't fight, but I do need a gopher to fetch me.
เอวติ
Let's take a look at your latest haul.
โอเค กดตัวละครนะครับ
You can exchange your supplies with me for coin.
อ๋อนี่มันเป็นสายข่าว นี่เราปลดล็อกสายข่าวได้นะคนดู
Everything you find in the Dark Zone has a price.
แหลม
You can either sell or trade for the supplies you need.
เอาละทีนี้ กดย้อนกลับออกมาครับไปที่สายข่าวสักแป๊บหนึ่ง เอวิต้าโอเคกดซื้อของนะฮะ
Obtain supplies from you need medicine to survive the Dark Zone.
อุ้ยอันนี้ ยานี่มา โอ้ราคา 5,000 เลยเหรอโอ้โห
Bring me things you... I'll take a look at whatever your grubby hands find.
ซื้อทีเดียว เสียวถึงตูด <laughs> หมดตูดเลยนะนี่
I've got plenty of medical supplies.
ดูจากทรงแล้ว นี่
Evita is a capable doctor. I just received it. We have to infiltrate before every mission.
หมดตูดเลย มาเฟรนบู
You should check your...
โอเคตัวละคร มา
Normally, you only need to take one weapon with you.
ใส่ในที่เก็บของโอเคสลับปืนแน่นอนเลย
Equip the chest rig I prepped for you.
นะดูจากทรงแล้วมันให้สลับปืนโอเค ย้ายมาฮะ โอเคตรงนี้
A chest...
กดย้อนกลับครับ
All right, you're ready.
โอเค very good
Relax. Just stick close to me,
กดเข้าเกม สวยกดถัดไปฮะ
and we'll complete this contract.
พื้นที่ไล่อ่ะ กดเริ่มต้นโอเคไปเลยสกุย อันนี้เป็นด่านพวกช่วงวิวแรกๆนะคุณดูนะที่จริงอ่ะโอ้ผมเสียดายอ่ะเล่นไปโคตรไกลสมัยก่อน เล่นไปโคตรไกลแต่ว่าใช้งานไม่ได้ จบเลยอย่างงี้
The motel is just ahead. That's where the mission objective is. Get in, grab the objective,
โคตรโหดโคตรตรึ
get out.
ง
That's the mission. Got it? Good.
โอเคหุยโอ้โห cutscene
Engagement in the distance.
สมัยนั้นนี่โดนลีนะคนดูนะ
A bridge was bombed at the farm recently,
เป็นสัญญาณ ที่น่ากลัวจริงๆอันนี้เราเป็นหน่วยรบ
and now Ajax's people are everywhere. I got eyes on bodies here too.
เสริมนะ เหมือนคล้ายๆกับ Escape from Tarkov เลย
Wolf, scout up ahead.
นะท่านผู้ชมนะ
Jack, confirm identities of the KIA.
นี่ อย่าลืมนะครับว่าเซิร์ฟนี้นี่เปิดให้เล่น อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
Just some basic supplies. Must be locals.
อุ้ยโอ้โหมีคอปเตอร์มาว่ะบ้าดิพี่มาวิ่งตอนนี้เหรอคอปเตอร์คอปตุ๋ย เกินร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไปเลยจ้า
After the farm became a theater of operations, the whole Dark Zone has only gotten worse.
ตั้งแต่ไล่ถูกปิดไปยังสนามบินก็ไปเลวร้ายลงเลย โอเค เดิน มานี่ก่อนนะครับ
Break it open.
คุณเปิด นี่ ทุบเพื่อเปิด โอเค
Spread out.
ทุบโซ่นะครับ เข้าไปนะครับ ทุบง่ายโพด <laughs> สายตรวจ
Pick a target and concentrate fire.
เลือกเป้าหมายแล้วลมยิง โอเค ฝนตกงี้นี่ เรียบร้อยนี่เป็นไงล่ะ
Threat eliminated. Move out.
กำจัดพายุขาวออกไปได้แล้ว
Wolf, you're our spotter.
วูฟในสังหารด้านบน
Recon the motel.
รับทราบ
Mess.
น่าเศร้าจริงๆ
Freshen up, rookie.
อีกไหม ใช้อันนี้แทน เราเป็นดิกใหม่เหรอวะ โกโนดโกตรึง ไปว่าที่นี่
Wolf, report on the motel situation.
วูฟรายงานสถานการณ์
One guard on the side door.
ฉันเห็นยามที่ประตู
Stay low. Leave the guard to us.
ซ่อนตัว ไว้ เราจะจัดการยามเอง โอเค ลูกพี่ใหญ่เราสั่งแล้วว่าคนดูนะ สั่งแล้วเราก็รอดิครับ สั่งกูเป็นบะหมี่เลย
Check your mags.
โอเค ยืนยันสถานะ magazine นี่ดูก่อนนะครับว่าโอเค แม็กเกือบเต็ม
Ready to go.
ร้อย มันไม่มีบอกนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราเหลือกี่เท่าไหร่นะครับ
Let's do this.
ในหน้าปัดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องกะเอาเองนะฮะ เอาละมาต่อกันเลยดีกว่าคนดู เฮ้ยเดินไปก่อน เจอศัตรู เล็งที่หัวก่อน เล็งที่หัวเพื่อบรรเทา นี่เป็นไงล่ะล่วง โคนโหดโคตรึงโอ้ยพี่เขาแม่งโหดจัดประหลัดบอกเลยนะนี่สุดหล่อ ไปเดินไปตามทางก่อนนะ
Rookie, see if there's anyone ready to enter.
ครับ มาโอเค มาจุดตรงนี้นะฮะ ตามหน่วยไปทำปฏิบัติการโอเค รอให้หน่วยออกไปออกปฏิบัติการก่อนนะ Very good
Moving upstairs.
ไปถ้าจะขึ้นไปด้านบนยิงคุ้มกันด้วยโอเค กูจะไปไหนอะ
Moving in.
ก็ไปด้านบนกันน้อง โอ้ยมืดจัดๆเลยนะนี่มันมีไฟฉายมีเกมนี่
Movement ahead. Rookie.
โอเคเฮ้ยดูสถานะของโมเตลโอเค มาจุดนี้ครับแล้วกดเปิดให้เพื่อนนะฮะ ชับ เพื่อนไม่เข้าด้วยสงสัยเราต้องเข้าว่ะเฮ้ยเจอคนนี่เป็นไงล่ะยิงลูดไปเลยนะครับ no scope ร้อยโดนกระโหลก เก็บของโดของเฮ้ยลูกซอง เชดพี่แม่งโคตรตรึงเลยของพี่แม่งโคตรแน่นเก็บเลยนะครับเก็บเกาะไหมโอเครูดเกาะ <laughs> เก็บหมดไม่สนลูกใคร ของเทรของเทร ของเทร ไม่รู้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  ไปลุย เลซือกุ้ย ข้างๆมีมาหรือเปล่า ลูกซองนี่เป็นไงเราเปิดก่อนยิงตรูดเอ้าไม่ตายต้องให้เพื่อนเรายิงเชสโอ้เพื่อนเราแม่งตึงจัดเลยว่ะ
Check the safe and see if our objective is inside.
โอเค ลองเปิดตู้เซฟดูนะฮะมีอะไรไหมข้างใน เฮ้ยมันจะมีของว่ะเฮ้ยมีสมุด
Intel secured.
แดนมืดโอเคตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ลิชโอ้ได้อันนี้
A gold chain. A lady Gonzalo. Sell this on the market and you'll be able to buy a lot of good gear in return.
ได้ทองมา ใส่ว่ะ เอาว่ายังตึงยังตึงไปลุยเลยเลยครับที่นี่ โคตรึงโคตรึงน้อง
Exit to the garage according to plan.
ยิงไอ้พวกขี่เก๊กก่อนนะ ไหนพวกขี่เก๊กอยู่ไหน <laughs> ไปครับไปครับเปิดประตูตรงนี้ แอคอาร์ตร้องแอคอาร์ตสมาร์ทด็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคขวาโล่ง
Sit rep.
รายงานสถานการณ์
Secure.
ปลอดภัยปลอดภัย
Secure.
นี่เนี่ยปลอดภัยกะเฮียและไอ้สัตว์ ไม่เงยเจอเอ็กอาร์สมาร์ทด็อกอีกแล้วนี่ยิงอัดไปก่อน อุ้ยโอ้โหโดนระเบิดอัดตูดตุยเย่เลยนะคนดูนะเดี๋ยว วิ่งเลยนะครับวิ่ง เรียบร้อยครับปฏิบัติการยุติล้มเหลว อันนี้เป็น cutscene ของมันนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้มันยังสอนเราเล่นแล้วก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับเกมอยู่ นะฮะ
Fortune favors the brave, I guess.
โอเค แล้วก็ไปที่ตัว
We failed the mission this time, but you can buy supplies to replenish your storage.
ละคร
You can use
โอเคสวมใส่อาวุธอ่ะเรียบร้อย
to find and purchase supplies you need.
สวมใส่ด่วน ใส่หมวกใส่อะไรอ่ะ ใส่หมวกใส่ของใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคนดูนะ very good ไหนกดสวมใส่ของโอเค preset ตรงนี้ เรียบร้อย โอเค ใส่กระสุนปืนให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะเข้าลงไปเล่นนะฮะ เอ๊ะบอย
When preparing,
มาโอเคนะ ครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปตอนนี้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับทั้ง
be more careful in the future.
iOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวเลยก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย